ดอกใหญ่แฮง มันยังมืด โอ้ย จ้าเบิ่ง สวัสดีตอนเช้าวันอังคารที่ 17 ตุลาคมจ้ะพี่น้อง หนาวหนาวไหม แล้วไปส่งเด็กน้อย 0 องศาจ้ะ เช้าหนาว แม่ต้องใส่เสื้อแขนยาว เช้าแฮง เบิ่ง หนาวหนาว องศาเดียวเห็ดขึ้นพี่น้อง แม่ไปส่งเด็กน้อยก็เลยแวะมาเบิ่งเนาะ เห็ดออกสวย เบิ่งดอกนี่พี่น้องจ้า อุ้ย โดน ดอกใหญ่เด้ ดอกใหญ่ ดอกใหญ่จนมันยังมืด โอ้ย จ้าเบิ่ง ดอกใหญ่อยู่ ให้แม่สิไปตัดขา มื้อนี้วันที่เท่าไหร่ 16 ก็ 17 จ้ะ มื้อนี้ 17 ตุลาคม โอ้ย นี่ดอกนึง แบบว่ามันมืดมืดอยู่เนาะ จนมือถือมันได้เปิดไฟเองพี่น้องจ้า <laughs> สามดอกนี่จ้า โอเค แล้วอีแม่สิตัดขาให้เบิ่ง เบิ่งเสื้อแขนยาวใส่แบบหนามาเลย เพราะว่ามันจะดอกนึงอยู่ใกล้ๆกัน อันนี้แม่นบ่ อีแม่บ่แน่ใจ อันนี้บ่แม่น อันนี้บ่แม่นจ้ะ ถ้าคล้ายๆกันเด้ เอาบ่แม่น ดอกอวบๆพี่น้องมัน เห็ดหน้าหนาว <laughs> โอเค เดี๋ยวสิไปตัดขาให้เบิ่งจ้ะ อันนี้แม่นบ่ ดอกนี้โอเคอยู่จ้ะ วันนี้แม่สิไปตัดขาใส่นำกันกับสามดอกนั่นเนาะ เราสิไปตัดขาพร้อมกันเลยจ้ะ ดอกที่ห้า ได้บ่นี่ ได้อยู่จ้าเบิ่ง ตัดขาพร้อมกันเลยเนาะจ้ะเนาะ มันมืดแล้วมันสิ กล้อง อันโทรศัพท์มันสิเปิดไฟเองถ้ามันมืด โอเค จ้ะ เห็ดที่แม่ได้เนาะ ก็สิตัดขาให้เบิ่ง อุ้ย อันดอกงามแฮงเบิ่ง ใหญ่พิลึกพิลั่นอวบ บ่มีหนอนบ่เนาะ มันหนาว ลองเบิ่งตัว 0 องศา <laughs> อีน่าเห็ดบ่แช่แข็งจ้ะพี่น้องจ้ะ เห็ดแช่แข็งหนอนก็สิแช่แข็งนำบ่ มันยังเปียกๆอยู่เนาะ เดี๋ยวไปเล็มอีกเทื่อหนึ่งจ้ะ บ่มีหนอนด้วยเบิ่งนะ มาตัดดอกต่อไปกัน นี่ โอ้ นี่มีหนอน อันนี้ยังมีหนอนค่ะ โอ้ หนอนยังสู้ จะเอาคือเก่า หนอนอยู่ เดี๋ยวสิตัดออก บ่ทันหลาย เอาไปตากแห้งได้อยู่ เบิ่งดอกนี้ อันนี้ก็บ่มีหนอน ไม่มีหนอนเลยค่ะ มีดอกตะกี้ โอเค เบิ่ง ซุมอยู่นำกันสามดอกเนี่ย คิดว่าบ่น่าสิมีหนอน อันนี้ก็บ่มี เห็นบ่ ขาวจั๊วะ แต่ว่าขี้ดินหลาย ดอกนี้อยู่ใต้ดิน โอเค หนาวแฮงอะก็ยังมีอยู่ ดอกน้อยก็บ่มี คิดว่านะ อันบ่มี ไม่มีหนอน เพราะมันตันตันจ้ะ ขาตันตันเนาะ บ่มีหนอน โอเคอยู่ ดอกนี้อะ ดอกนี้มีอยู่ โอ้ ตัดเคิ่งแล้วเด้อ ได้อยู่จ้ะ โอเคจ้ะ อ่ะ ไปต่อจ้ะ พอแล้ว พออีกแล้ว เบิ่ง งาม กำลังสิขึ้น หนาวหนาว อากาศก็หนาวหนาว หนอนก็บ่มีจ้ะ เบิ่ง โอ้ย ลมกะลมหนาวเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็อยากเก็บคือเก่าจ้ะเนาะ เก็บ แต่ดินซุ่มอยู่ เพราะฝนตก มื้อวันอาทิตย์ มื้อนี้วันอังคารเนาะ โอเค จ้า ลมงามจ้ะ อุ้ย พี่น้อง ขาตั้งบ่ค่อยดีเบิ่ง โอเคอยู่ เสียงลม โอ้ย หนาว ได้อยู่จ้ะ โอเคจ้า พี่น้องเบิ่ง ขนาดหนาวๆ เอ้ย เห็ดขึ้นหนาวๆ แล้วพี่น้องตา สองดอกเฮียงกันเลย โอ้ย หนาวปานใดก็สู้ เพราะว่ามันมีเห็ด แม่ฮ้องก็เห็นรถคันเดียวมาจ้ะ โอ้ย งามงามงาม นี่จ้ะดอกหนึ่ง แม่คิดว่าแม่เดี๋ยวเห็นอีกดอกหนึ่งอยู่พุ้น เดี๋ยว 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 ปิดห้วยกันกัน โอ้ย หนาว ใส่เสื้อแขนยาวเก็บเห็ด นี่ปีนี้แหละใส่เสื้อแขนยาวเก็บเห็ด เสื้อแขนยาวแบบกันหนาวนะ พี่น้องบ่มีหนอนเลยมันหนาว จ้ะ งาม แม่เห็นดอกนั้นนะ ดอกนี้ ดอกนี้ก็งามจ้า โอ้ย ขาอวบอวบพี่น้องจ้า เห็ดหน้าหนาว เพิ่นมักหนาวเด้อ ที่จริงเห็ดเผิ้ง หันพออันน้ำเนาะ หันพอน้ำเพิ่นก็ขึ้นได้จ้ะ งาม จั๊วๆ โอเค ไปต่อ ดอกหนึ่ง ลมพัด ดินซุ่ม แต่ว่าอันหน้าดินมันแห้งจ้ะ เพราะว่าลมพัดเนาะ มันหองก็มาหนาวบางสองมื้อจ้ะพี่น้อง ดอกหนึ่ง ลม โอ้ย ขาเพิ่นก็แน่นแน่น อัน บ่มีไผสู้คือข่อยเด้อพี่น้องจ้า หนาวปานใดก็มา ยามมื้อเช้าได้ขูดน้ำแข็งออกจากรถอะ ได้อยู่จ้ะ งามอยู่ โอเคจ้ะ ได้อยู่ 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 เก็บดอกหนึ่ง ขาอุบพุ่นน่ะ ดอกมันอยู่ข้างในแม่ ขาอวบๆ เลยค่ะ เห็ดผึ้งหน้าหนาว ขาอวบๆ ไม่มีหนอน จ้า ไม่มีหนอนเลย หน้าดอกนึงอยู่ข้างหน้าด้วยไง ขากล้องตั้งดีๆ ด้วยขากล้อง โอ้ย ขากล้องข่อยเป็นรา แต่ว่าบ่มีหนอน เป็นราสีเหลืองซื่อๆ มันสิตัดราออก ได้อยู่จ้ะ งามงาม น้องเห็นบ่ <laughs> มันหดอยู่ใต้ดินนี่ น่ะ น่ะ สองดอกหนึ่ง น้อยๆ หนึ่ง แต่อีแม่สิเอาคือเก่า มุดอยู่ใต้ดินก็เห็น อันนี้เบบี้เห็ด อันนี้อะไร ลม ตอนนี้ลมเงียบแล้ว อันนี้ก็ได้อยู่จ้ะ น้อยหน่อยว่ะ ปิดไว้กัน ขึ้นอีก น้องอีแม่ต้องเอาออกมา อยู่ในอุ้มใหม่ก่อน ดอกใหญ่แฮง นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวสิเอาไปตัดขายอยู่ข้างนอกเด้อพี่น้องเด้อ มันอยู่ในอุ้มใหม่ สองดอก นี่ โอเคจ้ะ จ้ะ ออกมาดอก โอ้ งาม ดอกใหญ่ อันนี้ก็ได้อยู่ โอ้ อันนี้เป็นหนอนอยู่พี่น้อง โอเค แต่ว่าหั้นยังแข็งๆ ยังแข็งเลย เป็นหนอนอยู่ สิเอาครึ่งหนึ่งนะ โอเค จ้า ดอกหนึ่ง อันนี้ก็ขาตันๆ พี่น้องจ้า เห็ดหน้าหนาวขาตันๆ งาม โอเค ต่อ ดอกหนึ่ง อันนี้อยากแตกเนี่ย เพราะว่ามันลม แต่มีหนอนจ้ะ เอาคือเก่า ตากแห้งก็ได้ โอเค ไปวนมามันมืดจ้ะ กล้องก็อยากเปิดแฟลชเนาะ เพราะมันมืด บังอันต้นไม้บังแสง โอเค ขาวจั๊วะจ้ะ ดอกมันกำลังสิพ้นดิน โอ๊ย เสียงคนตัดไม้ ได้อยู่ค่ะ นี่ โอ้ย งามๆ นี่มีหนอนอยู่ แต่ว่าก็เอา ก็มันยังอ่อน นี่แม่เห็นดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ใต้หมวกเราคิดว่าแม่นวะ แม่น แม่นอยู่จ้ะ เอาน้อยหน่อย พอได้อยู่ ลม นี่ป่าบลูเบอร์รี่ งามๆ ดอกนี้ โอ้ย ก็พอมีเรื่อยๆ เนาะ ก็เห็นว่าเห็นติดๆ กันหลายๆ ดอก แต่ว่าก็มี จ้ะ โอเค ดอกหนึ่ง โอ้ย หนอน มีหนอนค่ะ มีหนอน โอเคอยู่ ดอกหนึ่ง นี่ก็บ่งาม แต่ว่าก็ได้อยู่ บ่มีหนอน จ้ะ สองดอก อันนี้กำลังสิขึ้นอยู่ใต้ดิน ป้า ดินแข็งกว่านี้นางก็อยากขึ้น น้องแม่แกะบ่ได้ มีจิ้มเอาเด้อ ดินแข็งแข็งนั่นดอกหนึ่ง ตัดดอกนี้ก่อนเด้อ บ่มีหนอน ไม่มีหนอนเลยนะคะ อ่อนๆ เด้อ นางก็อยากขึ้น นี่จ้ะ ดินแน่นขนาดเด้ โอเค ไม่มีหนอน ดอกนี้ยังงามเลยจ้ะ โอเค ดอกนี้เจ้าที่ เจ้าที่น้อยๆ กำลังสิจอง แม่แย่งก่อน แย่งกับเจ้าที่ ดอกน้อยๆ โอเค จ้า ดอกน้อย มันงามอยู่เด้ แต่ว่าแม่นมันสิขึ้นหรือมันสิเบิดอีแม่ก็บ่แน่ใจ เห็ดก็ได้ เสียงรถแทรกเตอร์ เพิ่นมาตัดไม้จ้ะ หน้าหนาวเนาะ เพิ่นสิมาตัดไม้ ตัดไว้ละหน้าหนาว ให้มันหนาวๆ เพิ่นจั่งสิมาเก็บประมาณนั้นแหละ โอเค ได้อยู่จ้ะ ขออภัยด้วยจ้ะเด้อ มันตั้งยากเนี่ย ก็ได้อยู่ แต่ว่าอยู่ในป่า แบบมันตั้งยาก มันเป็นหนอนอยู่ เสียงรถแทรกเตอร์ก็อยู่ใกล้ๆ โดนแทะ แทะปลายหมวกดอก เสียงแทรกเตอร์ โอ้ย หนอน ออกคือเก่า นางก็อยากออกอยู่พี่น้องจ้ะ เอาเบิ่ง งามอยู่เด้ แค่แต่สวนเสร็จ ลมเอ้ยลม มีหนอน ลมแฮงจ้ะ จะได้อยู่ โอเค ซูมคือจ้ะ พี่น้องจ้ะ อีแม่ตั้งผิดทาง หนาวขนาด 10 โมงเช้าแล้วเด้อจ้ะ 10 โมงเช้าแล้วก็ยังแค่ 5-6 องศา ทำความสะอาดนิดนึงดีกว่า เห็ดแฟด เห็ดแฟด โอ้ นั่นเห็ดขึ้น แคะก็ได้จ้ะ ตัดไปตัดมันเลย น้อยๆ โอเค ย่างวนไปวนมาจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งแดง ผึ้งแดงน้อยกำลังขึ้น อีแม่ก็ย่างวนอยู่นี่แหละ บ่ได้ย่างมาเที่ยวตรงนี้ซื่อๆ ยังขึ้น โอเค ได้อยู่ นี่จ้ะ เนี่ยผ่านไปเลยเนี่ย มันก็บ่เห็นทุกดอกอีหลี แต่ฝรั่งเพิ่นก็บ่เห็นทุกดอก เฮาก็บ่เห็นทุกดอกคือกัน ย่างผ่านใกล้ๆ ก็ยังบ่เห็น ไปอยู่ น้อง ขากล้องตั้งยากยาก ย่างได้อยู่ ขออภัย ดอกนี้งาม แต่ขากล้องตั้งยากยากเลย ดอกข้างบนเห็นแต่ขา คิดว่ากระรอกเอาไปกินนะจ๊ะ โอเค
นี่จ้ะ ผลงานของมื้อนี้วันที่ 17 ตุลาคม วันอังคารเนาะมื้อนี้เนาะ วันอังคารที่ 17 ตุลาคมจ้ะ